เหมือนว่า เออไปติดสมมุติว่าคนอื่นเขาบอกว่าเออเนี่ยมันติดอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็ลงอย่างเงี้ย อันนั้นมันไม่มี อะไรให้เราเห็นเป็นชัดเจนเนาะว่าโอเค แล้วไอ้ที่ติดมันคือติดอะไร ผมก็อยากให้มันกระจ่างไปเลยว่าไอ้ที่ผมบอกว่าเรา drop ไปหาอะไรที่เราคุ้นเคยมันคืออะไรก็คือเราไปหา pattern ที่เราเห็นว่า มันไม่ซับซ้อนสุดอะ
อืม
อย่างเงี้ย อย่างน้ำมันแบบเนี้ย พอเราสมมุติว่าเรามาที่ 12 เดือน เราจะเห็นว่ามันเป็นแค่แท่งเทียนเดินทาง ต่อๆกันแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเทียนเดินทางแบบนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าโอเค
ค่ะ
ราคามันเดินทางเป็นgreen traffic ถ้าเราบอกว่า 12 เดือนตรงนี้มันจะเป็น green traffic ถูกไหม
ค่ะ
ตรงนี้ 3 แท่งเทียนอะไม่ใช่ green traffic สิ T candle pattern T candle ของเราเห็นปะ
T candle
เนี่ย
ค่ะ T candle
ตรงเนี้ย เนาะเพราะฉะนั้นถ้า 12 เดือนเป็น T candle 6 เดือนต้องเป็น breakout เราก็จะเจอว่าโอเค 6 เดือนมันเป็น breakout แบบนี้เนาะเราก็เริ่มจากตรงนี้แหละ เพราะว่ามันมองง่ายสุดแล้วเราไม่งงอะไรเลย ใช่ไหมพี่อุ๋ยแล้วเราค่อยไล่ขึ้นไปลงไปเรื่อยๆ ทีละหน่อยเนาะใน 6 เดือนเป็น T candle breakout ผมก็จะเขียนว่าโอเคใน 6 เดือนเป็น T candle breakout นะ อ่ะ นี่เนาะ6 เดือน breakout buy เนาะ12 เดือนเป็น T candle เสร็จแล้วราคามันน่าจะมีการย่อลงมา เสร็จแล้วก็จะมีการกลับตัวอะไรแบบนี้ก็ว่าไปถ้ามันจะขึ้นเนาะเราก็จะเห็นว่าโอเค ตรงนี้เราเห็นอะไรก่อนที่เราจะ drop เราก็เห็นว่าโอเค มันเหมือนคล้ายๆว่ามันมีแท่งกลับตัวอยู่ด้วยตรงนี้เนาะ ใช่ไหมครับ เราก็จะ drop ไปดู 3 เดือนว่าโอเค
ค่ะ
ถ้ากลับตัวแสดงว่าใน 3 เดือนอ่ะ มันจะทำเป็น pattern W pattern ถูกไหม ใช่ไหมครับ พอเรา drop มาที่
ค่ะ
3 เดือนเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมี W pattern คือตรงนี้แหละ แต่ว่าพอดีว่า drop ไปที่ time frame M มันอ่ะมันต้องขึ้นไปอีกนิดนึง ตรงเนี้ยเป็น W pattern แบบไหนก็เป็นแบบนี้ ไอ้แท่งกลับตัว time frame ไอ้6เดือนเมื่อกี้เนาะ ใน 3 เดือนเป็น T candle แบบนี้แสดงว่าราคามีสิทธิ์ที่จะกลับตัวขึ้นนะ ถูกไหมกลับตัวขึ้นได้ถึงไหนเราก็อาจจะตีไว้ว่าโอเคน่าจะอาจจะขึ้นถึงตรงนี้ก็ได้ เวลาสมมุติว่าเรา buy ขึ้นไปเราจะได้รู้ว่ามันน่าจะไปถึงตรงไหนได้เนาะ คราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าโอเคอันเนี้ยมันเป็นW pattern เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าอ่ะเราจะเข้าด้วยแท่งกลับตัว พอเราเข้าด้วยแท่งกลับตัว เราจะเข้าใน time frame พฤติกรรม อันเนี้ยมันเป็น pattern เราก็ drop ไปอีกหนึ่งเนาะไปที่มัน อ่ะพอเรา drop มาที่มันเราก็จะเห็นว่าโอเคนะตอนเนี้ยมันทำ W มันทำ breakout W pattern แบบนี้กลายเป็น breakout ตรงนี้ของ time frame มันเนาะ ใช่ไหมพี่ พอมีการ breakout และเกิดแท่งกลับตัว แต่ว่าเงื่อนไขของเราถ้าเกิดว่ามันเกิดแท่งกลับตัวที่มันเป็นสีเดียวกันแบบเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงที่มันจะย่อลงอีกแล้วเกิดแท่งกลับตัวใหม่ เนาะ
ค่ะค่ะ
เราดูอ่านตามกราฟไปก่อนเลยก็คือโอเคตรงเนี้ยมันไม่ได้สวยขนาดนั้น ถ้าเกิดว่ามันสลับสีมันจะสวยกว่า แต่ว่ามันมีแท่งกลับตัวปุ๊บแบบนี้แสดงว่าไอ้แท่งกลับตัวตรงเนี้ย แล้วราคามันขึ้นอ่ะแสดงว่าใน time frame week มันจะมี W pattern แบบนี้ อ่ะ W pattern เนาะแล้วเราค่อย
อืม
buy ขึ้นไปแบบนี้ ใช่ไหมครับเนาะคราวนี้
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อก็คือ อันนี้เราต้องกลับไปอ่านที่มันแล้ว เพราะว่าอันนี้เราเข้ามาเช็คว่าโอเคมันมี W pattern แล้วเรา buy ขึ้นไปยังไงเนาะพอมาที่มันปุ๊บ เนาะเราเห็นแล้วว่าโอเคราคาเนี่ยมันมีการกลับตัวแล้วดันราคาขึ้นไปจริง ถ้าเกิดว่ามันอยากจะขึ้นมันต้องไป breakout ชุดบนถูกไหมครับ เนาะ
อืมค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ breakout ชุดบน
แต่ราคามันมีการย่อลงมาไอ้การย่อลงมาคราวนี้เราต้องทำยังไงใน time frame มันเราก็แค่รอว่าเกิดแท่งกลับตัวใหม่ แล้วเราก็ค่อยเข้า อันนี้คือ แนวคิดว่าโอเคเราก็จะรอแค่แท่งกลับตัวใหม่แล้วเราก็ค่อยเข้าณราคาปัจจุบันยังไม่เกิดแท่งกลับตัวใหม่เราก็เลยไปดูว่าไอ้การเดินทางตรงนี้มันมีการเดินทางแบบไหน เราจะได้เล่น ในชุดนี้ได้เนาะแล้วเราก็ตีไว้ว่าโอเค อันนี้มันเป็นแนวรับของ time frame month ราคาอาจจะย่อลงมาถึงตรงนี้เนาะเราก็ drop ไปดูเราตีไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ drop ไปดูที่ week พอเรา drop มาดูที่ week เราเห็นว่าโอเคนะราคาปัจจุบันมันเป็นขาลงจริง
สวัสดีค่ะ
แพท สวัสดีครับ
ดีค่ะพี่แพร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ pattern ล่าสุดคือเป็น breakout ของ week แบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเทรนยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่เนาะถ้าจะกลับคือต้องกลับขึ้นไปชนะตัวนู้น
เอาเอา
เนาะคราวนี้เราจะเทรดยังไงต่อก็คือ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอันนี้มันเป็นpattern พฤติกรรม breakout เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นไปมีแท่งกลับตัวไม่ชนะตรงนี้เราจะ sell เนาะคราวนี้เราก็จะไปดูว่าโอเคแล้วไอ้ราคาที่มันขึ้นไปตรงเนี้ยไอ้แท่งเขียวๆเนี่ยมันขึ้นไปเป็นไงมั่ง แต่ก่อนที่มันจะขึ้นอ่ะมันเข้าแนวรับ time frame มันเนาะเสร็จแล้วเกิดแท่งกลับตัว อันนี้เราพูดถึงขาย่อขึ้นแล้วนะ ส่วนเทรนของ
ค่ะ
time frame week เนาะแต่ว่าเราเห็นอะไรมั่งแค่นั้นเองอธิบาย เราจะได้เห็นชัดเจนขึ้น พอเราเห็นว่าโอเคมีแท่งกลับตัวแสดงว่าใน time ถ้ามันจะขึ้นใน time frame day ต้องเป็น W pattern ถูกไหม
ค่ะ
ก็เกิด W pattern breakout ตรงนี้ใน time frame day ใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมาตรงนี้มีแท่งกลับตัวเราจะ buy
บายบาย
แต่ว่าอันนี้ก็ยังคงเป็น time frame day ใหญ่ไปอีกถูกไหมครับ พอเป็น time frame day ใหญ่ไปอีก เรามาหาโซนเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวผมจะตีหาโซนในพวกนี้ไว้ก็คือ เมื่อก่อนนะเราจะตีเป็นแค่เส้นเนาะแค่เส้นนี้กับเส้นนี้เป็นแนวจิตวิทยาเนาะแต่ว่าไอ้โซนที่ราคามันจะย่อลงมาแล้วเด้งอ่ะไม่มี เราเห็นว่ามันเป็นแท่งเขียวๆแบบนี้เราต้องไปหา pattern ใน time frame เล็กก็ drop ทีละหนึ่งจนเจอว่าโอเคมันคุมด้วย pattern นี้ แล้วก็ pattern นี้ เพราะฉะนั้นสองโซนนี้เป็นโซน
ค่ะ
ไอ้โซนนี้เราอาจจะตีโซนใหญ่ขึ้นมาคุมแบบนี้เลยก็ได้
ค่ะ
เนาะ
อ่าค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราก็กลับพอเราได้โซนแล้วเราก็กลับไปว่าโอเค ราคามันน่าจะมาติดโซนนี้กับโซนนี้อาจจะมีการกลับตัว อันนี้คือหมายเหตุของเราแล้วว่าเออมันน่าจะกลับตัวอาจจะตรงนี้หรือตรงนี้นะอาจจะเกิดแท่งกลับตัวแล้วมันก็กลับตัวขึ้นก็ได้ คราวนี้เราก็เลยมาโฟกัสการเดินทางชุดนี้ไอ้แดงๆเนี่ย เราก็ต้อง drop ไปหาว่ามันคุมด้วย pattern ของ time frame อะไรถูกไหมพอเรา drop มาที่ H4 โอเค มันเป็นการเดินทางของ H4 คุมด้วยอะไรเป็น breakout ชุดนี้ เนาะเสร็จแล้วราคาเข้าแนวรับ
Breakout breakout
ของ pattern ชุดนี้เรียบร้อยแล้ว
แนวรับแนวรับ
ถ้ามันจะขึ้นมันต้องทำไงพี่ มันต้องมีแท่งกลับตัว
อ่าค่ะ
แล้วก็มี
มันต้องมีมันต้องมี
W pattern ใน time frame H1 ถูกไหม
ค่ะ
เราก็จะ buy ขึ้นไปได้ ใช่ไหมครับ buy ขึ้นไปถึงตรงไหนก็ buy ขึ้นไปถึงตรงนี้ แล้วก็อาจจะ sell ลงมาก่อน เพราะว่ามันมี breakout ชุด H4 คุมอยู่
ชุด H4 ชุด H4
ถูกไหม ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นเลย มันจะเริ่มจากการแท่งกลับตัวก่อน เสร็จแล้วก็ขึ้นไปชนะตรงนี้ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ค่อยดันราคาขึ้นต่อแบบนี้ แต่ว่าณราคาปัจจุบันที่ถ้าเรา buy ได้แสดงว่าเราสวนเทรนเนาะ คราวนี้เราก็จะมาดูต่อว่าโอเคแล้วณราคาปัจจุบันตรงนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่าใน H4 ถ้าเกิด T candle แบบนี้ แสดงว่าราคาจะลงไปหาโซนล่างถูกไหม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิด มีแท่งกลับตัวแบบนี้แล้วใน time frame H M1 มี W pattern เราจะ buy สวนเทรนขึ้นไปหาโซนนี้ก่อน คราวนี้เราจะหาโซนไอ้แท่งแดงๆเนี่ยเราจะหาโซนโดยเรา drop ไป1 time frame เราก็จะเจอว่าตรงนี้เป็นโซนที่ 1 อาจจะย่อมาถึงถ้าย่อนะ มันอาจจะย่อมาถึงตรงนี้ อันนี้เป็นโซนที่2
อ่าค่ะอ่าค่ะ
แบบนี้
หมายถึงว่าโซน sell ที่เขาตามเทรนของเขาเดิมอ่ะ
หมายถึงว่าโซน sell ที่เขาตามเทรนของเขาเดิมอ่ะ
ใช่ เขาอาจจะเดินทางขึ้นมา
ถ้าเราสวนไปอ่ะคือจุดที่เราจะต้อง
ถ้าเราสวนไปอ่ะคือจุดที่เราจะต้อง
โฟกัสแล้วเราจะต้องเก็บก่อนเราก็ต้องดูตรงโซนสองโซนที่ไม่ใช่ตีเอาไว้
โฟกัสแล้วเราจะต้องเก็บก่อนเราก็ต้องดูตรงโซนสองโซนที่ไม่ใช่ตีเอาไว้
ใช่ครับใช่ครับ คราวนี้พอเรา drop มาดูที่ H1 เพื่อเราอยากรู้ว่ามันจะย่อขึ้นไปข้างบนโซน2โซนนี้ไหมอะเพื่อจะ sell อะเราก็ไปดูที่ H1 เนาะเพราะว่า H4 เขายังไม่ได้บอกอะไรของเราไม่มีสัญญาณอะไรเลยว่าเขาจะขึ้นหรือจะลง เพราะถ้าเขาจะลงต้องมี T candle breakout อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ ถ้าเขาจะขึ้นเขาต้องมีการกลับตัวแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
อืม
เราก็ไปดูต่อว่าโอเคแล้วเขาจะขึ้นหรือจะลง
อืม
เราก็ไปให้เขาเฉลยนิดนึงในพฤติกรรม พอเรามาที่H1 เอ้ย H1 เนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคตรงเนี้ยมันมีการ breakout นะ เห็นไหมพี่
อ่าค่ะมันเบรกเอา
แต่
ค่ะ
มัน breakout
ไส้ยาวเห็นไหม
ไส้ยาวต้อง
ไส้ยาวต้อง
drop ไป
drop ไป
อีกหนึ่ง time frame
อีกหนึ่ง time frame
เราก็ drop ไปหนึ่ง time frame เพื่อดูว่ามันเบรกได้จริงไหม ปรากฏว่านะราคาปัจจุบันมันมีการเบรกได้จริงนะ
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราอ่ะรอแท่งกลับตัว แต่ว่าเราจะไปรอแท่งกลับตัวใน time frame 30 นาที เนาะตอนนี้มันย่อลงมาเป็นแท่งสลับสีและ
อืมอืม
เดี๋ยวถ้าเกิดแท่งกลับตัวแล้วใน M15 เป็น M pattern อ่ะเราจะ sell ลงมาอีก เราจะ sell ลงมาได้นะชุดนี้ โดย sell เพราะว่า breakout ของ time frame H1 ตัวนี้เห็นไหม
คือรอ M 30 กลับตัวแล้วก็ drop ไป M15 ดูว่ามันเป็น
คือรอ M 30 กลับตัวแล้วก็ drop ไป M15 ดูว่ามันเป็น M pattern
M pattern ไหม
ใช่
ไหม
แล้ว
ใช่เป็นการ confirm
พอ
แล้วพอ
เราไม่ต้อง drop ไปถึง M5 แล้วนะเราอยู่แค่
เราไม่ต้อง drop ไปถึง M5 แล้วนะเราอยู่แค่
M3
M3
M15
ครับ
เพื่อเข้าออเดอร์
M15 เพื่อเข้าออเดอร์
คราวนี้มันก็อยู่ที่พี่อุ๋ยว่าโอเค พอพี่อุ๋ย drop ไป M5 ปุ๊บเจอ W pattern เอ้ยเจอ M pattern พี่อุ๋ยจะรอย่อแล้วเกิดแท่งกลับตัวแล้วจะ sell ไหม ถ้าเกิดจะรอย่อแล้วมีแท่งกลับตัวอีกพี่อุ๋ยก็ต้อง drop ไปที่ M1
M1
เออใช่
M1
ครับ เพราะฉะนั้นรอแท่งกลับตัวใน 30 นาที นะตอนนี้ อ้าว แล้วถ้าเกิดราคามันดันทะลุไปล่ะ อ๋อ ทะลุไปก็ถ้าเกิดว่ามันชนะตรงนี้ได้
แล้วก็มันเบรกทั้งเบรก
แล้วมันเบรกทั้งเบรก
ไอ้นี่แหละเบรกไอ้นี่แหละ
มันก็เป็น breakout เนาะ เราเช็คนิดนึงว่า time frame ถ้ามัน breakout ตรงเนี้ยของ H1 ได้อะเรารอ H4 นิดนึงว่ามันมีแท่งกลับตัวจริงไหมก่อนก็ได้ หรือเราจะรอย่อแล้วก็ confirm เข้าด้วยแท่งกลับตัวได้เลยนะครับ การที่เรารอแท่ง 30 กลับตัว ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ประมาณ 80%อ่ะ ถ้ามัน จะทะลุกลับขึ้นไปมันจะไม่มีแท่งกลับตัว เพราะฉะนั้นมันก็เป็น safe ให้เราได้ ประมาณ 80%และว่า มันจะลง ถ้ามีแท่งกลับตัวมันมีสิทธิ์ที่จะลง เราก็ไปดูอีกว่ามันมีการกลับตัวไหมใน time frame M5 M15 เป็น M pattern แบบนี้ มันก็เป็นการ confirm ได้หลายรอบ ครับ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวไอ
ก็คือเดี๋ยว
อันเนี้ย